ค่ะ
สาขาวันนี้เป็นยังไงคะกับบัณฑิตจบใหม่แล้วคณะอะไร
ค่ะ ก็ คณะบริหารธุรกิจภาควิชาบัญชีค่ะ
อืมค่ะเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่คะพี่
เกรดเฉลี่ยเหรอคะ ไม่บอกได้ไหมอุบไว้ค่ะ แต่ก็กลางๆค่ะ โอเคค่ะ
อืมค่ะ แฟนคลับมีตามให้กำลังใจแบบไปร่วมแสดงความยินดีหรือยังคะพี่
ก็มีค่ะ มีถ่ายรูปวันซ้อมย่อยร่วมกับแฟนคลับแล้ว แต่ว่าก็จะมีแบบว่าให้กำลังใจทางแฟนเพจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
ค่ะ
คอยให้กำลังใจทางแบบ เว็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าร่วมแสดงความยินดีคือแบบไปเจอที่งานอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณพ่อคุณแม่ล่ะคะเตรียมของขวัญอะไรพิเศษไว้ให้เราหรือเปล่า
ค่ะ โอ้ยอันนี้ยังไม่น่าจะมีนะ <laughs> ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
อืมค่ะแล้วส่วนตัวแล้วพี่ฉัตรวางแผนที่จะไปเลี้ยงฉลองที่ไหนไหมคะ
ก็จริงๆ ตอนนี้ยังไม่มี plan ค่ะ คือยังไม่มีเวลาว่างเลย
อืมค่ะ
<laughs> แต่ว่าถ้าว่างก็อยากแบบไปพักผ่อนต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหนุ่มกันล่ะคะได้มีแสดงความยินดีอะไรหรือยัง
ก็เขาก็แสดงความยินดีผ่านแบบไลน์ข้อความมาค่ะ
ค่ะแต่เขาก็ยังไม่ได้มีโอกาส
แต่ยังไม่ได้มาค่ะใช่
ยังไม่ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับเรา
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เขาจะมาไหมคะพี่
คงไม่ได้มาวันนี้ค่ะ อาจจะมาอีกวันหนึ่ง
ค่ะ